สวัสดีคร
สวัสดีครับผัมสวัสดีครับ
บ กูกลับมาเจอหน้ามึงอีกแล้ว
เจอกันอยู่ทุกวันโอ้โห
ครับ ครับกูยังไม่ทันหายไอเลยนะนี่กูไอก็มาเจอหน้ามึงนี่แหละ
ฮะ โอ้
โอ้โห
โหได้ข่าวไอนานนะเฮียเที่ยวที่แล้วเนี่ยโอ้โหแย่เลยชีวิต
โอ้ไอนานครั้งนี้ไอนาน วันก่อนนี่หน้าซีดไปหมดเลยพอ
เป็นไงฮะ
ไอมาถึงปุ๊บเนี่ยมันมีเสมหะปนเลือดมานิดนึง
โอ้โหเป็นไง
โอ้โหแม่งกูวิ่งตูดชี้
วิ่ง
บอกว่ามึงไม่เป็นไรหรอก
มือธรรมดา
มึงเอายาแก้ไอของกูไปกินแล้วก็จบแค่นั้นเอง
โอ้โห น่าเป็นอะไรก็ต้องไปหาหมอนะครับพยายามอย่าไปซื้อหายากินเองแบบเฮียเขานะครับหมดไป
เป็นอะไรก็ไปหาหมอจริง วันนั้น
หมดค่ายาวัน 4-5 พันแล้ว <laughs> ยังไม่หาย
ไอ้กูให้เด็กนะเฮ้ยมึงไปซื้อยาอมไอ้นี่นะ
ซื้อที่ห้อ
ไอ้ยาแก้ไอนี่นะไอ้ยาน้ำนี่นะเอายาเม็ดนะแล้วมึงก็เอานั้นมานะหมดไปประมาณ
ฮะ
2-3 พันบาท
หมดตู้ไปนะฮะ
แม่งไม่หายกินยังไงก็ไม่หายครับบางทีเราไปเข้าใจเอาเอง
ช่วงนี้ มันนึกเอาเองนึกเอง
เข้าใจเอาเองว่ามันเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้นั่น
ใช่ ครับ
แล้วก็ไปจินตนาการเองเพราะความด้วยความไงว่าจริงๆไม่มีอะไรแม่งกลัวตายคือมึงไม่กล้าไปหาหมอส่วนมากจะไอ้กินนี่ก็หาย
เอาหน่อยเดี๋ยวก็หาย
แต่จริงๆไปหาหมอตรงโรคกว่า
เอ๊ะฟันธงทีเดียวนะฮะ
ฟันธงมาแล้วก็ว่าเป็นอะไรก็จบไม่มีอะไรครับก็
ใช่ครับรอดไป
กลับมารีวิวกันต่อ
ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหน้าของพวกเราต่อไปนะครับ
คือสมมติง่ายๆคือพวกมึงอย่าเพิ่งตายพวกมึงมาอยู่ประดับวงการ
<laughs> อยู่เพื่อนก่อน
อยู่ประดับวงการไปนานๆก่อน
ครับ ฮะ
เอาไม่เป็นไรจะพยายาม
ครับ
วันนี้รีวิวอะไรรู้ป่ะ
รีวิวเรื่องอะไรครับเฮียวันนี้
มันมีอะไรรีวิวที่มันแปลกมากเลยว่ะแปลกมากคือกูแปลกใจว่าเฮ้ยมันมีคนตั้ง
ฮะ
อันนี้ด้วย
product อย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
มันเป็น product ที่เกี่ยวกับไข่อันนี้ก่อนเนี่ย
ฮะ นี่จะรีวิวเนี่ยเหรอ
อุปกรณ์ประกอบฉาก
เอานึกจะรีวิวนี่
ไม่แตกแล้ววะ
ไข่
โอ้โห
จริง โอ้โห
นี่มันลงทุนกันมหาศาลแล้วเนี่ยบอกมันจะรีวิวอะไรที่มันเกี่ยวกับไข่เนี่ยกูไปหาไข่มา
โอ้โห
เอ้ย
ต้มยังเนี่ยต้มยังเฮีย
นี่ไข่วะแพะ ไข่เป็นใครมาเก็บวะ
ต้ม เอา
โอ้โหแล้วแม่งบุบด้วย
ไข่บุบโอ้โหเย็นเชียบเลยอ่ะ
โอ้โหเย็นเชียบเลยเว้ยนี่ ไข่กับไก่
ครับ
ใครเกิดก่อนกัน
โอ้โห
มึงตอบได้
ตอบไปหลายครั้งในชีวิตนี้คนถามเรื่องนี้มันนานแล้วก็เถียงกันตลอดเลยเฮีย
แล้วมึงตอบว่าไง
ตอนผมก็ตอบไก่ดิแล้วกอไก่มาก่อนขอไข่อะ
แล้ว
ทำไม
อะไรนะ
กอไก่มาก่อนขอไข่
มึงเนี่ยไม่ได้รู้จักหลักของชีววิทยาแม่ง
ไม่จะมาเป็นไข่ได้ไง
ชีวะนี่มันไข่เนี่ยมันเป็นชีพที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันอย่างนี้แล้วมันไข่แล้วมันก็เจาะมาแล้วมันโผล่มาเป็นตัว
โอ้โห
ไข่มีก่อนไม่ไก่มีก่อน
ก็จะไม่มีก็ โอ้โหเถียงกันไม่จบไปอะ
ไม่ใช่มันต้อง มีไข่ก่อนแล้วมึงไก่มันถึงเจาะตัวออกมาถูกเปล่า
โอ้โห ไม่รู้แล้วครับเฮียคราวนี้ก็ไม่ได้ศึกษาเลย
อย่างนี้ดีกว่าไม่มีอะไรวันนี้ให้ดูด้วยนะเอแปลว่าไข่
นะฮะ ครับ ใช่
ไปเอาไปคืนเขาเนี่ยประกอบฉากแค่นี้พอแล้ว
อ่ะ
ยกมา
นี่ตัวจริงอยู่นี่เอก เป็นไงครับ
เอ๊ะลำโพงยี่ห้ออะไรวะเคป เคป
KEF เฮีย
อ๋อเคป
KEF ครับ KEF ครับเฮีย
เป็นลำโพงแบรนด์จากประเทศอังกฤษจากสหราชอาณาจักร
โอ้มี
UK นะครับ
ประวัตินี่ยาวนานโชคโชนมาในวงการเครื่องเสียง
ก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มั่นคงมีโอกาสเอายี่ห้อแบรนด์นี้มารีวิวให้ดูกัน
อย่างมากมายเลยทีเดียว นี่ใช่ ครับ
นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เขาเขียนว่าไงวะ
อ๋อเหมือนเดิมไหมเฮีย
เขียนว่าอะไรนะ เขียนว่าชื่อร้านค้าที่จำหน่าย มั่นคงกากี
กากีนังเหรอ
อะไรวะแกดเจ็ตหรือกากีวะ
แกเจ็ตโห
อ๋อแกดเจ็ตใช่ไหม
ฮะ
เอางี้ดีกว่าเพียรมึง
แบบ
unbox เลย
ได้เลยครับเฮียโอ้โหบอกอันแล้วโอ้โหไม่แกะเลยเนี่ย
เอาแกะแล้วกูจะไปขายใครวะขาย
ตายแล้ว
ได้วะ
ได้ดิ มีดครับเฮียมีครับมีครับผมเอง
โอเค
นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยนี่คือ unbox เลยนี่ครับ แฮม
โอ้โห
แฮม โอ้โหเรียกได้ว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมเลยทีเดียวนะครับในการ เขาเรียกว่าอะไร
ไหนไข่อยู่ไหนไม่เห็นมีไข่อยู่ไหน
บรรจุภัณฑ์ อยู่ข้างในเฮีย
อันนี้จะเป็นพวกสายเอ้ยแปลกว่าเขาถามพวกนี้มาแสดงว่าต้องมีอะไรแปลกๆไว้
นี่หม้อแปลงอะแดปเตอร์อยู่นี่อะแดปเตอร์อยู่
อ๋อ อะแดปเตอร์ อันนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรลป่ะ
รีโมทด้วยใช่ใช่
แล้วนี่จะเป็นสาย optical นะครับ
optic มีครับ
แล้วนี่ก็จะเป็นสายไฟ เอาแกะกันเลยดีกว่าเปียดมาแกะกันเลยแกะกันเลย
อ่ะมาผมยกผมลื้อตรงนี้ก่อนเลยครับเฮีย
คุณต้องช่วยไหม ไม่ต้องครับเดี๋ยวจะทำให้พังกว่าเก่า ครับ นี่เฮียอยู่นี่แต่ตัวการเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ติดดีอยู่นะ อ๋อ อ่ะวับ อ๋อนี่แบบระดับซุปเปอร์เทพเลยนะครับเนี่ย นี่ แพง
นี่กูดูแล้วฝรั่งมันก็ไม่ค่อยแบบมันก็ไม่ค่อยมีแบบ
ไม่เอาง่ายเลย
มันไม่มีไอเดียคิดเหมือนกันนะมันก็ตั้งชื่อมันง่ายๆไข่
เอกก็มันไข่
แต่มันก็โอเคนะคือ
ไม่งานโอเคเนี้ยบดี
ไอ้นี่ยังไม่เคยแกะเลยดีกว่า
ก็บอกว่าเปิดซิงเลย unbox เนี่ย
เอาแล้วแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะดังเหรอ
ดังดิ
ถ้าไม่ดังเนี่ยโคตรมึงเลย เอามาแกะมาแกะ
นี่แกะอยู่ใจะเย็น อ่ะนี่เอา
เอามาแกะได้ไหม
นี่คืออะไรเนี่ยโอเค สาย ไม่เดิน USB
อันนี้
ไฟ USB ครับเนี่ย ไฟ
ไฟ
หลายครั้งนะครับที่ผมต้องถามคุณเบียร์อย่างเงี้ยเพราะบางทีแม่งไม่รู้จริงๆ
เฮียก็บอกความจริงให้ผู้ชมหมด
คือจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยบางเรื่องเนี่ยหลายท่านจะคิดว่าเรารู้เรื่องแกเจ็ตดีนะจริงๆ
แต่จริงๆแล้ว
จริงๆแม่งตัวดีเลยเนี่ยคือแม่งไม่รู้เลยบางทีมัน
ตัวมั่ว คราวที่แล้วโอ้โหมั่ว
มาถาม บางทีมาถามผมบอกว่าไอ้สายเนี่ย อันไหนมันเป็นเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไรผมบอกว่าพ่อมึงก็เอาไว้รัดสายไฟมึงไว้ทำอะไร
โอ้โห อ่ะเสือบต่อกันก่อนเฮีย
อ้าวเสียบปลั๊กแล้วเอาแล้วตัวไหนเป็นตัวไหนไอ้เบียด
อะไรครับเฮียนี่ไง เครปนี่ไงซ้ายขวา LR
เอาแล้วเนี่ยเสียบเนี่ย
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากวิธีการเซตก็หยิบมาเนี่ย
อันนี้มันเป็นปลั๊กไฟ
อะแดปเตอร์วิ่งมาครับนี่
เดี๋ยวอันนี้หย่อน
อะแดปเตอร์
ลงข้างล่างก่อนมันจะได้ไม่เกะกะข้างหน้าวางเลยค่อยๆหย่อนหน่อยเดี๋ยวกูหย่อนเอง
แป๊บนึงครับเฮีย
โรยตัวลงไป
แวบลงไป
เสร็จปุ๊บแล้วไอ้ตัวเนี้ย มันสองตัวเนี้ยมันจะถูกเชื่อมต่อกันด้วยนะครับจาก L นะ
มีสายจะอยู่ที่ตัว L นะครับไปเชื่อมต่อกับปลั๊ก
นี่ครับซ้ายของท่านนี่ตัวนี้คือซ้ายมือของท่านอันนี้คือขวาของท่าน
ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวมันจะมี
ตัวนี้ต้องเป็นเสร็จตัวนี้ครับ
มันจะเป็นตัวยานแม่อยู่ตัวหนึ่ง
อย่าแม่ตัวหลักอยู่นี่ตัวหลักคือข้างขวา นี่เข้าที่ power นั่นเองนะครับ
โอ้โห
นั่น power ข้างหนึ่งแล้วมีสายหนึ่งวิ่งออกไปทางนี้จาก L ไปนี่เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
L ตัว R L L R แล้ว เราต้องขยับไข่ของเราเข้ามา
เข้ามาเลยตกเฟรมเลยนะฮะ
แล้วไข่มึงอ่ะ
ครับ
ไข่มึงขยับนิดนึงไข่มึงอะล้น
<laughs> อันเนี้ย
ไข่ของกูเนี่ยกูขยับเข้ามาแล้ว
นี่ใครผมดูแลอย่างดีนี่
มึงอย่ามายุ่งกับไข่กูนะ
<laughs> อ่ะเล่ากันหน่อยเฮียวันนี้
เอาไข่มึงเป็นยังไงให้เล่ามึงเล่าไข่มึงก่อน
มัน สามารถทำอะไรได้บ้างก่อนอันดับแรกมันเป็นลำโพง
เอาไข่มึงทำได้
ขายผมเหรอ เนี่ยตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นลำโพงมัลติมีเดียซึ่งตอนเนี้ยที่ตัวมันเนี่ยมี DAC ด้วย
มีภาค DAC
มีภาค DAC ด้วย
ภาค DAC ก็คือภาคถอดรหัส
ความสามารถระดับ
ดิจิตอล
2496 เลยสมมติคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ครับ
อาจจะต้องใช้ก็อาจจะ จริงๆตัวนี้เป็นเดสก์ท็อปเป็น
เป็นลำโพงที่ใช้คอมพิวเตอร์ท่าน
สำหรับคอม
มีคอมพิวเตอร์อันนึงนะครับ
ท่านมี Mac ท่านมี
ครับ
แล็ปท็อปปุ๊บตัวหนึ่ง
ครับเชื่อมต่อผ่านสาย USB เข้ามานะครับ
ถูกต้องสาย USB เนี่ยนะครับ
ไม่ต้องไปผ่าน DAC เสียบที่ตัวมันได้เลยนะครับ
สาเหตุทำไมบางทีหลายคนคงสงสัยว่าแล้วมี
ฮะ
DAC เนี่ยหลายท่านไม่รู้ว่าก่อนนะ
ฮะ
DAC มีแล้วดียังไงมึงรู้ไหมเดี๋ยว
ยังไงครับเฮีย
จะบอกให้ฟังว่าสมมติว่าเรามีคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งเครื่องใช่ไหมในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเราเนี่ยมันจะมี
ครับ
DAC เนี่ยติดตั้งอยู่
ใช่ครับ
แต่ไอ้ DAC ที่ติดตั้งอยู่ในตัวลำโพงหรืออะไรพวกเนี้ยอยู่ในนั้นเนี่ย
ตัวยานแม่มัน ฮะ
คุณภาพเนี่ยอาจจะไม่ดีพอ
ยังไม่สามารถเรียกได้ว่า audiophile
ใช่ แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นการเล่นเมื่อลำโพงเมื่อสัก2
นะฮะครับ
ปีก่อนเนี่ยบางทีเราไปเอาสาย AUX เนี่ยต่อ
เสียบจาก
จากไอ้ตัว 3.5 ออกจากลำโพงมาคอมมาไว้ตรงนี้ก็
3.5 รอบมา ชึกว่า
เลยไปกันใหญ่เลยเสียงก็เลยไป
สัญญาณรบกวนเยอะมากเลยนะฮะครับ
ทั้งน้อยทั้งอะไรทุกอย่างไปกันหมด
ครับ
เขาก็เลยแยกใช้วิธีว่าดึงเอาสัญญาณเนี่ยออกจาก USB เนี่ยคือจากคอมเนี่ย USB ดึงมาจิ้มมาถึงปุ๊บแล้วลากเข้ามา
วนมาเลย
ในตัวลำโพงมันจะมี DAC รองรับ DAC รองรับ
ใช่ครับ
ไว้แล้วเล่นได้สูงถึง
24 96 นะครับ
24 96 เลยนะครับ
24 96 Input ตอนนี้มันมี
ได้ USB
USB ได้นะครับ
แล้วก็จะมีเห็นเมื่อกี้มี optic
มี optic มี
นิยมกันมากแล้วก็มีอะไรอีก
บลูทูธ เล่นผ่านตัวเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สายนะครับ
ดีไวพวกดีไวทั้งหลายที่
ครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธระดับ 4.0 โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นระดับที่สูงอยู่ในสภาวะ
ปิดปาร์ตเลย
ปีดปาสามารถ transfer ข้อมูลได้รวดเร็ว
ส่งข้อมูลใหญ่ๆได้
เร็ว loss น้อยกินแบตน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้
loss น้อย ไอ้มึงรู้ได้ไงวะ
เต็มตัวมามั้งดิ <laughs>
มึง
เมื่อกี้แพ้มันเข้าไปบอก <laughs> แพ้เข้าไปบอกเรียบร้อย
กูว่ามึงกับกูในหลังๆนี่นะฉันก็ไม่เหมือนก็ทำเหมือนคนด้วย
อ๋อ รู้
รู้เรื่องโอ้
โอ้ ท่านผู้ชมโปรดเชื่อนะครับ
บางทีเราบางคนเราก็บอกว่าทำไม่รู้เรื่องบางคนบอกไม่จริงไอ้เหี้ยรู้เยอะแต่จริงไม่รู้เรื่องหรอกอ้าว
มาทั้งหมด3สี มี3สีเฮีย
ยกเว้นสีเนื้อ
ไม่มี
ไข่ที่เป็นสีไข่
น่าจะทำมันซะเลยหมดเรื่องหมดราวเป็นไข่ไปเลยใช่ไหม
แล้วไข่กูหายไปไหนแล้ว
เฮียสั่งแพ้ไม่เก็บแล้ว
อ๋อไอ้แพ้เราไป
นะฮะสีนี้เป็นสีที่ว่าโดดเด่นสุดนะของสำหรับผม
เรียกว่าสีอะไร
สีบลูสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ
แล้วก็อีกสีหนึ่งคือ
สีอีก2สีที่มีก็คือดำกับขาวอันนี้เป็นสี basic ที่ท่านสามารถเลือกเข้าบ้านกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับอยากโดดเด่นนี่เลยไอ้หลุยชัวร์
เป็น basic
KEF EGG เนี่ยมาในลำโพงที่เขาเรียกว่าลำโพงแบบ coaxial ลำโพงแบบ coaxial เนี่ยเฮียรู้ไหมเป็นทำยังไงครับ ลำโพงแบบ coaxial นะ
เอามึงพูด
มีลำโพง2ตัวนะครับซ้อนกันอยู่นะครับด้านหลังเป็นลำโพงที่เขาเรียกว่าซับวูเฟอร์
เขาเรียก coaxial อ่ะ
เขาเรียกแบบระบบ coaxial ไงระบบ coaxial
Coaxial มันไม่ใช่สายสัญญาณหรอวะ
สัญญาณก็ส่วนของสัญญาณลำโพ
ไอ้แพทมันแปลมันผิดหรือเปล่าวะ
ง coaxial ก็ มีจริงๆโอ้โหเฮียนี่ไม่รู้จริงๆ
เอานี่กลายเป็นกูไม่รู้คนเดียวอ่ะ
ทำกันบ้านมาเขาบอกทำกันบ้านมา
เอาต่อได้ยังไงนะ
ก็ลำโพงมันซ้อนกันอยู่อย่างนี้ถ้าท่านเห็นภาพข้างหลังคือวูฟเฟอร์นะครับติดด้วย tweeter เหมือนสองทางอ่ะเห็นไหม
ไอ้อย่างนี้เขาเรียกเหมือนกับ all in one ก็คือ
ลำโพงสองทางใช่
มันเป็นลำโพงสองทางแต่ว่ามี tweeter เหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับคล้ายๆลำโพงรถยนต์แบบ high-end ที่เขาวางดอก tweeter อยู่ตรงกลาง
ครับเป็นระบบ โทรเชื่อเพิ่งเคยได้ยินนะครั้งแรกกัน
เขาเรียกโคหรือโพวะ
อ่านอะไรเฮียจะได้เขารู้ว่าเรารู้ได้ อ่านอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไอ้แฟน มึงแน่ใจใช้ coaxial เหรอ อ้าว
นะ
ไปกันทั้งตอนอย่างเงี้ยมึงร้านขายลำโพงเขาบอกว่าขาย
แล้ว
gadget ได้เปล่ามึงอะ
ขายรู้นี่ไงเฮียก็บอกโอ้โหนี่ไม่ได้มีไรครับท่านผู้ชมไม่ได้อ่าน
จริงๆนะครับคุณเบียนรู้ครับรู้
อธิบายได้ อธิบายได้ครับเฮียโอ้โหแล้วเที่ยวนี้ครับสำหรับ
ครับ
KEF EGG นี่มากันแบบจัดเต็ม ลำโพงมีระดับเขาเรียกวัตต์เนี่ย50 วัตต์กันทีเดียว
โอ้โหมึงจะมาทำไมกันเยอะแยะวะ
เต็มเต็มลั่นอะ
โอ้โห50 วัตต์ลั่น
ลั่นอะ 50 วัตต์เลยทีเดียวเฮีย
สิ่งที่ท่านรอคอยก็มาถึงอีกแล้ว
นะฮะต้องเปิดฟังกันแล้วตอนนี้ทดสอบ
การทดสอบด้วยการ เราก็ต้องใช้การ pair ก่อนนะครับ
นะฮะ
เราอย่างนี้ดีกว่าทดสอบด้วยการบลูทูธเลยดีกว่าเพราะส่วนมากคน
บลูทูธเลยใช่ไหมคนที่จะใช้กด
เดี๋ยว
ว่า
ขอเซตนิดนึงครับ
นะฮะเรียบร้อยนะฮะ
นี่ตกลงร้านเรามันมีคนรู้เรื่อง
โล
อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบบลูทูธ
นะฮะ
4.0 นะครับ
นี่ลองเลยครับกับ
Channel A คือลำโพงด้านซ้าย Channel B คือลำโพงด้านขวา
นะฮะ ด้านขวา นั่น
รับชมและรับฟังวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดเพลงที่มันเปลี่ยนเกี่ยวกับเพลงไข่ ทั้งหมดเลย
เอาเลย
เพลงแรกเลยเนี่ย Egg Song
เอกซองไข่เลยไอ้ตรงตัว เพลงไข่
Egg Song นี่เป็นเพลงของ
เพลงไข่
คุณว่ามันเป็นเพลงมันเป็นเพลงอนุบาลของประเทศ
ต่างชาติเขา
YouTube แบนเรามาเยอะแล้ว เจอเพลงนี้
เพลงนะครับเพีย
รับรองว่าแบนไม่ได้แน่
ไม่กล้าใช่ไหม
ฟังกันเลยดีกว่า
ลองดูครับเพีย
Eggs! Get your eggs here!
Egg Song
Fresh and white eggs are here!
อ๋อเนี่ย โอ้ทำแบบเนี้ยทำแบบ
Wiggle, jiggle, yellow middle.
โอ้ทำแบบเด็กอนุบาลอย่างนี้ ให้
That's the best of what you are. I love the eggs. White and tender, surround the center. Cozy, sitting in the crackling shell. Vitamins and minerals in you. Oodles of the proteins too. Oodles, oodles. Popular and perfect and so complete in every way. I love you, egg, egg. Come into my tummy, oh so very yummy. Crack, crack, crack. Chip a chip away your shell and come to me. Get your egg. I love you. Fresh egg. I love you.
ใช้ได้ ใช้ได้
White egg. Really, really love you so.
เปิด เลย
Eggs, fresh, fresh egg. Eggs I really love.
โอ้โหนี่
โอ้โห
ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ใช้ได้เลยแต่ไอ้ที่ใช้ไม่ได้อะมึงกับกูนี่นะมึงพ่อมึงอายุเท่าไหร่มึงไม่อายลูกมึง
ใช้ได้เลย
โอ้โหแล้วลูกกูก็โตเป็นหนุ่มแล้วมั้งเนี่ยแม่งไม่อาย
แล้วมันเอาไข่ไป
โอ้โหนี่
โอ้โห
เอาเก็บ
อ่ะ
แพะมึงเอาไข่ไปคืน เจ้าของไข่มาด้วย ไหนๆว่าวันนี้มันเป็นวันไข่แล้ววะ
วันแห่งการไข่ใช่ไหมฮะ
กูนึกออกแล้ว
เป็นไงครับเนี่ยอ่ะมึงกินมึงกูแทนลายไข่เจียว โอ้โหนี่พิมพ์สดๆแล้วมันดัง
พิมพ์เลย
ตามองไม่เห็นอีก
เอาของเฉลียงนะ
แหมครบเลยมีครับพี่นี่อัลบั้มเลยเอคเนกนี่ไง
หลายคน ไม่เคยฟังเพลงที่เป็นเกี่ยวกับไข่
โอ้ใช่
จัดกันต่อไปด้วยเพลงนี้เลยแล้วกัน มึงเกิดทันหรือเปล่า
ฐานถึงนี่ผมเคยฟังอยู่
ไอ้แพ้เกิดไม่ทันเว้ย
ได้ทันนะ
เราเอาฟังเปิดเลย
เอาเลย
เขาหิวครั้งใด
ฉันเดินเข้าครัว
เขาหิวเขาทำเขาหิวเขาทำ
ฉันนั้นทำเอง ทำเป็นอย่างเดียวไข่เจียวนั้นง่ายทำบ่อย
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
เหลืองไข่เหลืองและหอมกรุ่นฟูฟูดูน่ากิน
อาหารแสนโปรด
ฉันทำไข่เจียว
หุงหากินเอง
ฉันนั้นทำเอง
แล้วชักแล้วชวน
ใครชิมใครชมใครดมก็ชมกันทั่ว
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ถึงกระนั้นก็ทุกคนทำเป็นนะไข่เจียว
ขอถามเขาเติมอะไรใส่
เขาถาม ฉันเติมอะไรลงไปในไข่
เขาตอ
ขอตอบ
บ ใส่ความตั้งใจนั้น
และแสนสำคัญจริงใจกับไข่
จริงใจกับไข่ด้วยนะ
ชีวิตเขานั้น
ฉันทำอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้โห ต้องจริงใจกับไข่ด้วย
มึงเห็นกูหรือยัง
สุดยอดเลยอ่ะ
เบียดวันนี้นี่นะนายเห็นเราอ่ะเราอ่ะเอาเล่นแต่เพลงไข่อย่างเดียวเลย
โอ้โห นายใช้ได้เลยคงเยี่ยมมากเลยอ่ะ
มึงเรียกกูว่าอะไรล่ะ
คงไงเฮียคง
พ่อ มึงเรียกกูเฮียมั่นไม่ได้เฮียคงคนเออนี่เขาหงอคงซึ่งหงอคงอะไร
คง
โอ้ไอเบียด
ครับเฮีย
วันนี้เบียดนาย เราอ่ะหาเพลงแต่ไข่ เรายังมีเก็บเพลงสุดท้ายที่เป็นเพลงไข่
ไหน มาอีกเหรอ
รับรองว่า
ยังไม่หมดอีกเหรอ
กูรับรองว่ามึงไม่เคยฟังมาก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะมาอยากจะฟังแล้ว
เดี๋ยวมึงเคยฟังเมื่อกี้เราเพลงเอกซองแล้วจะมีนายไข่เจียวไข่ล้วน
นะฮะ เรียบร้อย
มึงเจอเพลงนี้บ้าง
ไหน
ไข่ ตั้งใจฟังนะ
คุ้นๆนะ คุ้นๆนะคุ้นๆนะมีเหรอ
คุณนะเดี๋ยวดิ เพลงไข่ โอ้ intro แล้วมึงก็หนาวแล้ว
โอ้ ยิ่งใหญ่นะดู
มาแล้วไข่มาแล้ว
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่ เพลงไก่จ๋า
มันเหมือนเสียงคน
เฮีย
ไข่จ๋า
ร้องไห้ แต่ใครชาย
ไก่จ๋า
ไข่จ๋าคุณฟังเลย
เจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหาไก่จ๋า
ไข่จ๋า
หลบหน้าไปไหน
เฮียนี่สุดยอดเลย
ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคน
ไงเฮียผมต่อไว้แบบนี้
เศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
เรียนแบบไอดอล
หรือล
เพราะจืริงๆไข่
ม สัญญาที่เธอให้ไว้
ต่อยนิดนะต่อยนิดหนึ่งไหม
ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
ไข่
คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นะ
อ่ะร้องพร้อมกัน
ไข
ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
่จ๋า โอ้โหเฮียนี่สุดยอดอะ
กูว่ามึงกับกูนะอีกหน่อยนะเขาก็ไล่นะ
เอาเพลงไข่จ๋า
ประเทศไทยคงไม่มีใครให้มึงกับกูรีวิวนะ
โอ้โห
เมื่อกี้กูคิดได้แบบแวบขึ้นไปสมองเฮ้ยมันมีเพลง
มาเลย
ไข่จ๋าแต่จริงๆมันเป็นเพลงไก่จ๋านะครับแต่ถ้าเกิดเรามาเถียงกันว่าไก่กับไข่มันก็ไอ้พวกเดียวกันนะแม่งก็
ใช่เลยเป็นชื่อเพลง ไก่จ๋าดีของ นั่นแหละเพราะได้สปีชีส์เดียวกัน
อนุโลมกันแล้วกัน ซาวเมื่อกี้เป็นไง
ซาวโอ้ซาวนี่
โอ้โหเมื่อกี้ยิ่งมาเมื่อกี้พอไปเจอแบบไข่จ๋าไก่จ๋านี่
ซาวแบบอังกฤษชัดๆเลย อังกฤษชอบทำซาวคล้ายๆอย่างนี้เลยเฮีย
มึงบามั่วนะ เอาไหนเอาให้ปล่อยมึงก่อนนะ
อ่ะนะครับเบสนะครับค่อนข้างท้วมทีเดียวนะครับใครชอบ
เห็นด้วยเห็นด้วย
แต่ท้วมในลักษณะเรียกว่านุ่มนวล
เบสนุ่มเบสนุ่มนะครับเบสไม่
ท้วมแบบนุ่มนวลไม่ได้ท้วมแบบปะทะนะครับ
เราไม่ห้วนไม่มีอาการ
ไม่ห้วน
เขาเรียกว่า roll off หรือว่า
ไม่ roll up ไม่ม้วนไม่ม้วนไม่ม้วนว่างั้นเองนะฮะ
ไม่ด้วนไม่ด้วน ไม่ด้วนแล้วแบบมันลงเวลามันต่ำแล้วมันก็ไปต่อ
ไปต่อมันไปนุ่มๆนุ่มๆนะฮะ
ไม่ห้วนไม่แบบว่าตุบแล้วก็ขาด
ไม่ใช่แนวโหดร้ายนะฮะ
แล้วก็ต่อเมื่อกี้ฟังแล้วไง
นะครับกลางแหลมถือว่าเคลียร์ดีทีเดียวนะครับ
รายละเอียดครับไม่ทึบไม่อุดอู้
ไม่ทึบครับเปิดไม่อู้นะครับอาจจะมีย่านบางย่านที่ โดดเด่นขึ้นมาก็คือด้านกลางผมชอบฟังเสียงกลางตัวนี้ทีเดียว
ไอ้พวกอังกฤษนี่มันจะเกลียดมันจะพวกมอนิเตอร์พวกเสียงพูด
มันจะเป็นอย่างนี้หลายยี่ห้อแล้วนะเฮียผมฟังดูมันมี signature ของ
ไอ้พวกนี้มันเป็น คือจริงๆไอ้มันมีอังกฤษเนี่ยมันอย่างนี้พวก KEF พวกไอ้โรเจอร์พวกเนี้ยมันเป็นมอนิเตอร์ที่สำหรับเขาฟังแบบมอนิเตอร์แบบเสียงร้องพวกเนี้ยส่วนมากพวกนี้เขาจะแบบแต่งจูนเสียงกลางให้แบบมันตรงกัน
หลายยี่ห้อแล้ว
เฮ้ยเป็นจริงๆพวกมอนิเตอร์ในอังกฤษนี่มันเก่งมากเลยนะไอ้พวกสำหรับ
ใช่ ใช่ครับเฮีย
BBC เขาใช้กัน
ฮะ ยอดเยี่ยมก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับคนที่สนใจ
แล้วไงอ่ะก็ใช้หน้าเดสก์ท็อปใครที่รักไข่กินไข่เจียว
ก็ลองไปจัดไปดูนะฮะ ฮะลักไข่เลยเหรอลักขโมยไข่เหรอ
มี โอ้โหแม่งกูกลับบ้านแล้วมึงรีวิวกันเดียวโอ้โห เฮ้ยผมคิดได้ไงวะข้าวมันไข่ โอ้ไม่ไร้สาระใช่ไหม
ข้าวมันไข่7 ฟอง
วันหลังกูว่ามึงไปนั่งนะกูเรียกไอ้หลุยมานั่งแทนดีกว่าเรียกไอ้หลุยมาแล้วเดี๋ยวกูจะอำแม่งไง
แล้วปีเสียลอย
ใครนะ
ดักเลยละ
วันนี้ขอลากันไปก่อนไข่
ครับ ไข่จ๋าป่ะ
กูว่ามึงไปกินไอ้นี่กับกูดีกว่าไข่ดำ
ไม่เดี๋ยวกินบัวลอยไข่หวานแป๊บนึง
อะ
ก่อนกลับไข่หวานอีกที
จริงป่ะ
บัวลอย
จริงป่ะ
ฮะ
บัวไข่หวานเนี่ยโอ้โหกูว่าแม่งกูว่าไปกินหาพวกไข่หงส์กินดีกว่า
มี ฮะ
รู้จักไข่หงส์ป่ะ
รู้จัก
เคยทานใช่ป่ะ
ไอ้ก้อนนี่มีเคลือบ
ไอ้นั่นก็เรียกขนมไข่เหี้ย
น้ำตาลปี๊บอ่ะ
อ้าวไปกันก่อนแล้วครับสวัสดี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 ครับ
ไปดีกว่าเฮีย สวัสดีครับผม
เดี๋ยวนะมึงเอาอะไรมาถ่ายวะเนี่ยเดี๋ยว
มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจอยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้มั่นใจอยากให้คุณได้มั่นในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจอยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง